คณะองคมนตรี ในฐานะคณะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา มีความห่วงใย และมุ่งหวังให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูในโรงเรียนของโครงการกองทุนการศึกษาและเครือข่าย ได้มีการทบทวนกระบวนการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ตนเอง และแก่เด็กนักเรียน ตลอดจนเพื่อให้มีความพร้อมที่จะปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมกับบริบทภูมิสังคม ของชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่ ตามแนวพระราชดำริ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อสร้างคนดีสู่บ้านเมือง คณะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา จึงมอบหมายให้ดอกเตอร์วรวุฒิแสนเฟือง ประธานอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการกองทุนการศึกษา เป็นวิทยากรจัดการอบรมปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและครู เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการกองทุนการศึกษา ในรูปแบบออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยใช้ Google Meet ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีนายสุภชัยผู้งาม องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา กลุ่มจังหวัดสกลนครมุกดาหาร กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดการอบรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โดยนายวรรณสิทธิ์คำเพาะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ได้มอบหมายให้นายพิเชษฐ์มหาวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร คณะศึกษานิเทศประจำเครือข่ายดงหลวงตอนบน ร่วมกับอาสาสมัครโครงการกองทุนการศึกษา ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาทั้งสามโรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านกกตูม โรงเรียนบ้านแก้งนาง และโรงเรียนบ้านหนองคอง รวมทั้งผู้บริหารและคณะครูจากโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรม ในโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษา จำนวนสามโรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านฝั่งแดง โรงเรียนห้วยตาเปอะ และโรงเรียนบ้านติ้วราชอุทิศ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยทั้งหกโรงเรียนเข้ารับการอบรมในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมโรงเรียนฝั่งแดง อำเภอดงหลวง การอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าอบรมได้รับทราบถึงอุดมการณ์คุณธรรม การทบทวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม และทบทวนในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้กระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงคุณธรรมให้นักเรียน มีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการสร้างเครื่องมือเพื่อรวบรวมข้อมูลการพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรม ที่นำไปสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด ระเบิดจากข้างใน ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ที่มีกลยุทธ์การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน และการบริหารจัดการโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและขยายผล จนเกิดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ในโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมต่อไป